สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ ผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำถาดนะครับผมตำถาดลาวนะครับตำลาวตำถาดนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะบ่มีแนวกินครับพี่น้อง ก็เลยจัดตำถาดนี่ล่ะจั่งใดครับมีอิหยังแหน่ติมีแคบหมูครับมีขนมเส้นมี ไข่เยี่ยวม้านะครับผมมีผักกาดดองส้มผักมีผักลวกต่างๆนะครับผมมีหมูยอมีหอยนะครับผมมีมาบาดทีนี้ มานำกันเลยแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง จัดจัดจัดพี่น้องจัดจัด กินหยังก็แซ่บเบิดละว่าแต่เป็นตำพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ แซ่บพี่น้อง สดเอาเลยหอย มีผักกันจอง ส้มผัก ถั่วงอก โอ้ ขออภัยครับ คักอยู่เด้อพี่น้อง ปูดอง ขนมเส้นที่มีมานำน้อยโพด แต่ว่าบ่ต้องห่วงซื้อเพิ่ม บ่ได้ลวกของเจ้าของ ญ้อนว่ามันค่ำครับ ไข่ ซุมนี้มันต้องใช้ช้อนครับ หอยกับหมูยอ แซ่บแซ่บ ไข่เยี่ยวม้า กินกับตำบักหุ่งคักอยู่เดะล่ะ คักพี่น้อง กินหยังบ่มีว่าบ่แซ่บ แซ่บเบิดซุอย่าง มีฮอดกระเทียมเป็นกีบมา เพิ่มความเผ็ด สุดยอด ปลาแดก ที่ใส่เพิ่มความนัวครับ ปลาร้า krunote เข้มข้นมากเบิ่งจากสีรส เข้มข้นขายในราคาที่แบบซื้อได้ครับ หนังไก่ทอด ยังอีกครับ สิได้ซื้ออีกอยู่แซ่บ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ